สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ ของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมี ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับประมาณนี้ครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้ออก สองแปดห้ากับสามสี่นะ สองแปดห้ากับสามสี่อาจารย์ให้ห้าหกเจ็ดเข้าแปดห้าห้าแปดนะ ใช่ไหมอ่าใช่ส่วนชุดวินเนี่ยห้าหกศูนย์หนึ่งแปดเก้าก็เข้าแปดห้าแปดแปดห้านะครับชุดวินนะ ชุดวินก็เข้านะครับชุดเจาะก็เข้าตัวรูดก็เข้าตัววิ่งก็เข้านะครับก็โอเคผ่านนะดาวโจนส์ วี ไอ พี นี่ก็ยัง พอเชื่อขนมกินได้เนาะเออมาทุกวันทุกวันอยู่ อืมแต่ดาวโจนส์จริงนั่นสิเออ ออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้อืมเอาเอาใหม่เอาใหม่สำหรับดาวโจนส์เช้านะอืมเดี๋ยววันนี้จะมาคำนวณให้แบบ ให้จะจะเลยนะครับมาให้ให้ได้คืนนะประมาณนี้นะครับ ครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี มีอะไรบ้างนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นบนล่างนะครับอืม เลขต่ำนะวันนี้นะ หนึ่งสองสามนะครับ ขอเน้นที่หนึ่ง กับสองนะครับรองสามนะ อ่า หนึ่งอะไรคราวนี้หนึ่งห้านะครับ สองห้านะครับ หนึ่งหก สองหกนะครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดนะครับหนึ่งแปด สองแปดนะครับอืมส่วนชุดวินนะครับวินวิน วินจะเข้ากันอีกไหมวันนี้ วินหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองห้า หกเจ็ดแปดนะครับ วินนะครับตามนี้นะครับ เอาแล้วก็มาดู วิเคราะห์ดูคราวนี้ หนึ่งสองสามนะครับขอฟันธงที่หนึ่งนะเลขคี่นะส่วนสองกับสามนี่พิจารณาดูนะครับ ส่วนสายเจาะนะครับสายเจาะนี่นะสายเจาะนะ สายเจาะนะครับ หนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหกสองหก หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดนะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ส่วนสาย รูดนะครับสายรูดนะ เอาที่เน้นที่หนึ่งเลยก็ รองสองนะครับ ตัวรองอีกตัวคือสามนะใครชอบสามก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับอืม เน้นที่หนึ่งนะ ใจจริงอาจารย์ก็ชอบสามนะ ชอบชอบหนึ่งกับชอบสามนะ ใครใครใครชอบสองก็จัดไปนะแล้วกันนะครับอืม ขอเลือกที่หนึ่งกับสามแล้วกันเนาะอ๋อครับประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือรูดนะอืมสายรูดนะครับอันนี้นะหนึ่งกับสามนะครับส่วนสองใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับเลขคู่ครับหนึ่งกับสองหนึ่งกับสาม สายรูดนะครับ เอามาดูสายเจาะที่ค่ะนี่เด่นตรงไหนคะนี้ เด่นที่ เด่นที่ห้ากับหกนะครับ เด่นที่ห้ากับหกนะเนี่ยนะเด่นที่ห้ากับหกนะครับ เด่นที่ห้ากับหกนะครับ หมายถึงว่าห้ากับหกเด่นด้วยว่างั้นเถอะนะอ่าห้าห้ากับหกก็เด่นนะครับ คู่กับหนึ่งสองสามนะครับคู่กับหนึ่งสองสามนะครับ อ่าถ้าใครชอบห้ากับหกก็จัดไปนะครับใครชอบหนึ่งสองสามก็จัดไปนะครับแต่อาจารย์ขอฟันธงที่หนึ่งกับสามนะอ่าหนึ่งกับสามนะครับประมาณนี้นะครับ ฟันธงที่หนึ่งกับสามนะครับ ตามนี้นะครับอืม คู่กันก็ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งห้าหนึ่งหกถ้าสามมาก็สามห้าสามหกนะครับถ้าสองมาก็สองห้าสองหกนะครับอืมฟันธงสายรูดที่หนึ่งกับสามนะครับอย่ารูดตัวเดียวนะครับมัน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  มันเสียวอืมประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับตามนี้นะชุดวินนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับจดไปนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนอ่ามันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ